สวัสดีครับ เพื่อนๆโซเชียลทุกคนครับ เข็มสองครับพี่น้อง สถานีกลางบางซื่อครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามา รับวัคซีนเข็มที่สองครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจะไงมาแอตตาครับ เข็มสองแอตตาครับ
เดินกลางเลยนะครับ เดินกลางเลยนะครับ ได้ฉีดได้ไวนะครับ เดินกลางเลยนะครับ เดินกลางเลยนะครับ ได้ฉีดได้ไวนะครับ
เดี๋ยวเอาไว้สำนีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสินั่งรอคิวพี่น้อง เข็มสองครับ คนหลายครับสถานีกลางบางซื่อเนาะ คนหลายครับ ถ้าบ่ฉีดวัคซีนเพิ่นก็เดินทางก็ลำบากครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอกชัยบุญไทยครับ
เข็มแรกฉีดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็อาการดีอยู่ครับ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้แอตตาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แอสตราใช่ค่ะ
อ๋อผมเห็นเขาประกาศว่ามีสูสูตรไขว้นะ <laughs> เข็มสองแล้วพี่น้อง
ถ้าไขว้ไขว้ต้องเข็มแรกซีโนแวคเข็มสองก็แอสตรา
อ๋อ เป็นแอตตาสองเข็มพี่น้อง สถานีกลางบางซื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มือเบาแฮงครับพี่น้องบ่เจ็บครับบ่ต้องย้านเด้อพี่น้องเด้อมาฉีดเด้อว่าแต่เดินทางบ่ได้เด้
เป็นคนที่ไหนกันเนี่ย
ศรีสะเกษครับเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้เมือหลายปีแล้วตั้งแต่โควิดมานี่
อ๋อ ถึงบ้านไหม
ปีใหม่นี่ล่ะครับพี่น้องสิได้เมือบ้านอยู่พอเยยุทธแล้วประกาศให้เดี๋ยวนี้แล้ว <laughs> ได้แล้วบ่ครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้เราต้องนั่งเบิ่งอาการบ่ครับ อ๋อแล้วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เข็มที่สองครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเบิ่งอาการเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามครับพี่น้อง